สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาทำไข่เจียววุ้นเส้นหมูสับค่ะ ถ้าเบื่อไข่เจียวแบบเดิมๆ ลองมาเปลี่ยนทำไข่เจียววุ้นเส้นหมูสับกันดูนะคะ
Okay.
วันนี้ใช้ไข่ไก่3ฟองค่ะ ตามด้วยหมูสับประมาณ 50 กรัมจ้า หลังจากนั้นปรุงด้วยผงชูรส ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็พริกไทยกระป๋องค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ วุ้นเส้นที่ใช้นะคะ ขอแนะนำเลยนะคะ ให้ใช้เป็นวุ้นเส้นสดค่ะ เพราะว่าจะมีความอ่อนนิ่มนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้เป็นวุ้นเส้นอบแห้ง แล้วก็นำไปแช่น้ำลวกน้ำสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องลวกให้สุกมากค่ะ ก็สามารถใช้แทนกันได้เช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่เราปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ก็คลุกเคล้าไข่วุ้นเส้นแล้วก็หมูสับให้เข้ากัน หลังจากนั้นตั้งไฟนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ หลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็นำไข่ของเราลงไปทอดได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ช้อนส้อมนะคะ แผ่ไข่ออกนะคะ ก่อนที่เราจะทำการพลิกไข่อีกด้านหนึ่งนะคะ เราต้องให้ฐานไข่ด้านล่างเนี่ยแข็งก่อนนะคะ ให้มันจับตัวกันก่อนจึงค่อยพลิกด้านนะคะ หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับไปกลับมาได้เลยนะคะ ทอดให้เป็นสีเหลืองทองกรอบเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันค่ะ หลังจากที่สะเด็ดน้ำมันนะคะ เราก็ตักใส่จานนะคะ แล้วก็จะโรยหน้าด้วยผักชีนะคะ ประมาณสัก 2-3 ใบนะคะ เพื่อความสวยงามนั่นเอง วันนี้นะคะเราจะทานไข่เจียววุ้นเส้นหมูสับนะคะ กับส้มตำไทยแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในนะคะ ว่าไข่ของเราเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ด้านในของเราก็สุกทั่วเสมอกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปทานอาหารก่อน ลาไปก่อนขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ